รับแม่
รับได้อยู่ติ
ติดต่อกันอยู่บ่เซาเนาะหมู่เจ้านี่รับเลย
รับเด้
รับรถ
ฮัลโหล โทรมาหยัง โทรมาหยังเดี๋ยวนี้ เออ อ้ายมีเมียแล้ว อ้ายมีลูกมีเมียแล้ว บ่ต้องโทรมาแล้วเด้อ โทรมาถาม นาโคกเจ้ากับนาโคกเมียใหม่ข่อย อันใดใหญ่กว่ากันวะติ โอ้ ก็นาโคกเมียใหม่พี้ละเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งสำราญมันพุ้นเนาะ
ว้าว
เออ อย่าโทรมาอีกเด้อ อย่าโทรมาอีกเด้อ เออ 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 โอ้ อย่าไห้ติล่ะ เว้าส่ำนั้นเด้อ โอ้ ไห้เลยแม่เฒ่า ไห้เลย
เจ้าคือเว้าดีแท้เฒ่า
เอา มันเรื่องจริง โอ้ย มันเรื่องจริงเฒ่า
เนาะ เรื่องจริง เจ้ามาเว้าดีแท้เนาะ อีพ่อเอ้ย
โอ้
ข่อยถามเจ้าอีหลี อย่าตั๋วเด้อ ก่อนที่เจ้าสิมาแต่งงานกับข่อยน่ะ เจ้ามีผัวมาแล้วจักคน
ไม่มี ไม่มี
เอ้า แล้วคือบ่เอาคนหล่อๆ รวยๆ ซั่นมาเอาข่อยเฮ็ดหยัง
ก็แหม ก็ไม่มีใครใหญ่เท่าของพี่เลยไง หายสงสัยยัง บอกแล้วว่าไม่เคยมีใครอ่ะ
เอา ช่วงนี้เจ้าเป็นหยังคือบ่อยากส่งการบ้านข่อย บัดหลานมานอนนำเจ้าคือกวนข่อยดีแท้เฒ่า
อุ๊ย ช่วงนี้ข่อยเป็นกรดไหลย้อน หมอบอกว่าอันใดมันๆ นั่น ให้งดไว้ซะก่อน ซั่นเด้ เดี๋ยวนี้
หมอใดวะ
สิริ ต้องทำบุญด้วยอะไรอะ ถึงจะได้เจอเนื้อคู่ที่มันแบบถูกที่ถูกเวลากับเขาสักทีอะ
เห็นทีต้องทำบุญด้วยแผนที่กับนาฬิกา จะได้เจอคนถูกที่ถูกเวลาค่ะ
ยามแม่นบ่
ตั๋วถืกยามค่ะ เพิ่นมาตั๋วได้ถืกช่วง เหงาบ่ส่วงอยู่พอดี ผูกไมตรีกลายเป็นแฟน จนผู้ใดกะแนมฮู้ เที่ยวหาดูจนคนเว้า คอศกเขาได้เว้าแย่ แฟนรายการพ่อฮักแท้ ยามใดน้อสิแต่งงาน นับตั้งแต่มื้อนั้นก็เลยผ่านเกือบพอปี มื้อนี้ติเมียเขามา ด่าประจานหวานเย็น เจ็บแฮง เหลือใจหลายอ้าย
บ่เบิ่งดีๆซะก่อน
บัดรุ่นสิได้ พิจารณาอยู่ค่ะ สิได้
แนมขามซี่ไปทางยโสธรเด้อ
ทางพุ่นบ่แม่นคักกว่าบ่ค่ะ
บ่ทางพุ่นก็เป็นผู้ละคนอยู่ดอก
เจ็บแฮงแฮง น้ำตาย้อย แขนขาอ่อนจนสวอย กลายเป็นหน่อยบ่ฮู้ เมื่อ พอปานถือกยาเบื่อน้องบ่เคยได้รับรู้ว่าเป็นสู้แค่ผู้ร้อง เสียงเมียเขาประกาศกองคือห้องใส่ไว้ในหู หน้าบ่อายแท้นอสู่แต่ละคำยังจำได้ หอบหัวใจอันแสนช้ำฝากไปถึง คนใจดำ ฝากไปหอดเพิ่นเด้อ
อ้ายบ่ฮู้จักกันดอกกับคนใจดำ
ขอสอกอายซอยน้อง แน่ ฝากไปถึง คนใจดำขอสอกอายซอยน้อง แน่ อยากอายคนรู้ตนแน่ รู้ตนแน่เด้อ
คันพ่อนะเล่าอ้ายสิบอกดอก
อยากอายคนรู้ตนแน่
อ้าวพ่อใหญ่ใส่ว่าไปอยู่นำเมียใหม่เจ้ากลับมาเฮ็ดหยัง
โอ้ยเฒ่าให้ข่อยอยู่นำแหน่เขารับข่อยบ่ได้
พี่น้องเขาตีรับเจ้าบ่ได้
บ่ผัวเขา
ห่วยไอ้เสียงดูระวังหวยตุ้มได้นั่น
โอ้ยน้องมึงก็ได้เว้าให้เสียวเว้ยบักนี่
ก็เป็นห่วงน่ะล่ะ
ลงก่อนดอก
เออลงมาลงมา
เอ้ามื้อนี้มึงคือไปโรงเรียนสายแต่สั่นฮะ
โอ้ยพ่อใหญ่สาเพิ่นเฮ็ดเงินเฮีย100พุ่นน่ะ
โอ้มึงก็เลยซอยเพิ่นหาว่าซั่นเถอะเออพลเมืองดีตัวนี้
บ่ได้หาซอยไผได้เดี๋ยวนี้
เอ้าเฮ็ดหยังอยู่สั่นคือสิไปสายแท้
ข่อยเหยียบเงินไว้ถ้าให้พ่อใหญ่สาไปก่อนสั่นเด้เดี๋ยวนี้
ว้าย
<laughs> คันสั่นข่อยไปฮอดโรงเรียนแต่โดนแล้ว
โอ้ยหามึงเอ้ยกูรู้ว่าแม่นหาเงินซอยเพิ่นเฮ้ย สวยปานนี้แล้วถือแสคู่แท้ๆมึงน่ะ
ถึกแสกะคุ้มได้ตั้ง100พุ่น
โอ้ยบักคนตา